เฮ้ย
เพราะฉันนี่
ข้างทางนะครับ วังเวงน่ากลัวมากเลยนะครับ ใครที่เข้ามาชมนะครับ
เออพี่โม่ไลฟ์ เดี๋ยวจะไปก๊อปมา
ใครที่เข้ามาชมนะครับดูข้างทางเลย
ได้เหรอ
วังเวงมากเลย วันนี้เราจะมาถ่าย
ว่ามันเสียงมันสะท้อนอ่ะ
เราจะมาถ่าย
น้องรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวัน
ได้ช็อก แล้วก็จะมีน้องรอพี่
คือไม่อยากจะขยับเลยให้ตายเถอะ แต่ตรงนี้มันสว่างแล้วอะต้องมืดๆหน่อยเนาะ
เออ
ใช่ ตรงนี้ก็จะถึงวัดแล้วนะครับ วัดอยู่ข้างหน้านี่ครับ
อุ้ย
ยาย
สมาชิกก็อยู่นี่นะครับ
อะไรซ้าย
ยายยายน้องบีมอยู่ตรงนั้นไหมอ่ะ
อันโอ้ยสวัสดี
เออน้องบีมอยู่ น้องบีมอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
นี่เราเจอเพื่อนนะครับ พี่เงินพี่เงินพี่เงินไปแล้ว
เราจะโชคดีใช่ไหม
อ้าวเฮ้ย
ใช่ตัวเบลเรื่องเลยอ่ะทำไมถ่ายไม่ทันน้องบีมน้องบีม
พี่เงินตัวใหญ่มาก
ขอให้รวยขอให้รวย
น้องบีมโทรศัพท์โทรกลับมาหาแม่หน่อยสิไลน์อ่ะไม่ใช่น้องบีมดูอะไรนี่เร็ว
นี่เราจะถึงท่าเรือน้ำนะครับ
แม่อยู่คลองย่านาคที่เขาถ่ายหนัง พี่มากพระโขนงน่ะจะให้น้องบีมดู
ก็ไม่ใช่ท่านี้นี่นะ
เร็ว
ไม่ใช่ท่านี้ท่านอันนี้ท่าวัด
อ๋อเดี๋ยวเราต้องขึ้นวัดนี้ใช่ไหม
อันนี้เราจะใช่ เราจะถึงท่าวัดแล้วนะครับ
แต่มันมันไม่มืดแล้วอ่ะต้องมืดมืดแบบเมื่อกี้
โน่นเราต้องไปถึง ขากลับ
อุ้ย วัดเทพนิมิตรไม่เคยได้ยินเลย
คือวัดนี้นะครับเป็นวัดพระนอนที่เก่าแก่ของ อำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะ เราจะมาพากันมาล่องเรือไหว้พระ
เมื่อกี้มันมันหายไปแล้วเนาะไอ้ที่มืดๆอ่ะเนาะ
ชมคลอง ดูน้ำนะครับสวยมาก สมาชิกเราดูดิตัวแต่ละตัว ตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กมากเลยนะคะ อ๋อ
โอ้โหถ้าหกโมงนี่สงสัยคุณต้องใส่พระ
น่ากลัวเหรอวะ
เฮ้ยมันมืดนะเว้ย
โอ้โหเมื่อกี้กูก็กลัวนะ
มันมืดนะเว้ย
จริงเหรอพี่โมแล้วมันไม่มาตอนนั้นน่ะ
จริง เอาก็มันมีก็สี่โมงมานี่ก็พอดีลุงกลับมารับ
เรากลับเที่ยวสุดท้ายอ่ะ
จริงเหรอ
เที่ยวสุดท้ายใช่ ก็คลองยาวสุดนู่นเลยครับ บรรยากาศดีมากเลย จะเป็นวัด พระนอน เนี่ยนะครับ เราก็
เออทำไมลุงอ๋อลุงจอดนี่เหรอ
ใช่
แต่เราไม่ต้องขึ้นใช่ไหม
ขึ้นนี่สิคะ
ขึ้นไง ขึ้นเหรอทำไมต้องขึ้นอ่ะ
เอาแบบนี้นะคะที่ลงมาเมื่อกี้
รีบไปนั่งหน้าหน่อยเดี๋ยวจะได้
แล้วก็นี่จะเป็นคลอง แบบนี้นะคะ
โม่มันพายเรือถ่าย
อันนี้ก็จะเป็นวัด
พี่โม่ถ้าหัวเรือไม่พายคนที่สองพายได้ไหม
ได้
ให้ลี่นั่งหัวจะได้ถ่ายอยากได้คลิป
อ๋อ สวัสดีค่ะ ค่ะ
แล้วโยมก็ต่อไปที่ตะเกียงด้านในได้เลย
ได้ค่ะ
มองโยมก็แปะด้านในได้เลยตรงไหนก็ได้จ้ะ แล้วก็มาขอโชคลาภครับ หลวงพ่อตาหลังที่สอง
ขอโชคลาภ อ๋อ
ถ้าทำบุญถวายสังฆทานสงฆ์มันมีอยู่ที่ไทยก็คือถวาย
ค่ะ
แล้วก็ไหว้หลวงพ่อองค์ดำ
องค์ดำอยู่ข้างใน
ที่เราพายการที่
ค่ะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ยถุงเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
คนที่เขามาเขาไม่ต้องนั่งเรือมาที่โม่
มันไม่มีฮะ
เนี่ยคนที่เขามาเนี่ยเขาไม่ต้องนั่งเรือมา
ขับรถมาได้
เขาขับรถมาได้ ใช่อาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
หอมจัง
ใช่แจกฟรี แจกฟรี
อะ อ๋อลูกจันทร์เออหอมเนี่ยแหละ
ลูกจันทร์ แล้วเอาไปทำอะไรกินได้ไหม ไหวไหมไหวสิไหวสิหยิบ
ง่ายไหม
ไปเลย
อืม ไม่มีลงให้นั่นเหรอ
อีหอยหลอดบีมันบอกว่าแม่มีคนยืนอยู่ตรงนี้อะแม่
นี่แหละ
นี่ มันบอกแม่มีคนยืนนี่มันดูมาส่งมา มีคนยืนอยู่อะแม่
กูกลัว
ดู มันส่งมาแล้วมันก็วงกลับมานะพี่โมเราส่งไปปุ๊บมันบอกมีคนยืนอยู่อะแม่
เออ เออ